ก็เป็นหัวหน้าภาค แล้วก็ หัวหน้ายุทธพลนะครับ หัวหน้าจังหวัดนะครับ กับผมนะครับร้อยเอกพงศกร นอกสุวรรณนะครับ ก็วันนี้ได้รับเชิญมาชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัตินะครับขั้นตอนปฏิบัติใน การอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านในงานชักพระนะครับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี 2567 นะครับ ในการปฏิบัตินะครับในการปฏิบัติของเรา ข้อควรสำคัญก็คือ1สุขภาพของเรามาก่อนนะครับสุขภาพของเรามาก่อน การปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติเป็นคู่บัดดี้นะครับคู่บัดดี้2คนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับถ้าไม่ไหวนะครับไม่ไหวก็บอกบัดดี้นะครับบัดดี้ก็ได้ พาไป ส่วนอำนวยการต่างๆเพื่อได้ ท้ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับปฏิบัติงานด้วยความ
นะครับ ชุดบ้านอาสารชุดคีรีรัตน์นิคมนะครับ ชุดวิภาวดีนะครับ กันคนห้ามเข้าบริเวณลานนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปนะครับ ส่วน ขวามือสุดนะครับ เป็นที่นั่งของประชาชนนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ ขวามือสุดที่นั่งประชาชน ที่นั่งประชาชน ที่นั่งประชาชนนะครับ มีบัตรประจำตัว นะครับ ส่วนบัตรประจำตัวนะครับ ท่านจะเห็นเลย ใบใหญ่มากนะสีส้มนะครับ สื่อมวลชน เฉพาะมีบัตรเท่านั้นที่จะขึ้นได้นะครับ สื่อมวลชนเฉพาะมีบัตรเท่านั้นที่จะขึ้นได้ ทราบนะครับคุณพินทราบ ส่วนนะครับ ซ้ายมือสุดเต้นติดกับกองอำนวยการรัฐมนตรีท่านอธิบดีนะครับ แล้วก็คณะที่ติดตามนะครับ เมื่อเต็มนะครับ เต็นท์ที่สองนะครับ ติดกันนะครับ ปล่อยคนเข้าได้เลยนะครับ เมื่อเต็มแล้วนะครับ ปล่อยคนเข้าได้เลย วิภาวดีนะครับ ที่จะรอเต็นท์ standby นะครับ เพราะงั้น การเปลี่ยนกำลังนะครับ ชุดที่อยู่เนี่ยนะครับ ไปหนึ่งนายนะครับ ไปแจ้ง